สวัสดีค่ะ อีสานหาแนวกินค่ะ
มื้อนี้เฮามากินบักส้มค่ะ แต่งเกลือมากินกับอันนี้แบบแห้งค่ะ อันนี้แบบน้ำ แล้วก็มีตอนพร้อมค่ะ น้ำปลาหวาน น้ำปลาหวานใส่ตอนพร้อม เอาพริกใส่อีกก็ได้ อันนี้ลูกโดดพร้อม อันนี้เฮ็ดแบบแห้งค่ะ อันนี้ใส่หลายแซ่บหลาย อันนี้น้ำตาล แต่งเกลือไปกินกับบักมะยงชิดกับตะลิงปิงค่ะ มื้อหน้าค่ะ ยั่วๆ นำกันนะคะ มากินเลย
กินกับมะยงชิดค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ
กินบักอะไรนะ
อันนี้สิบ่ปาดเลยค่ะ บ่ปาดค่ะ
บ่ปาดบ่
กินเบิดหน่วยเลย
เอาให้แม่
เอาแม่กล้าสิ
เอาแม่กล้า
กัดได้สิ นี่ค่ะพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ ค่ะ โอ้ย พริกเกลือเฮา
บ่ต้องปอกเปลือก
เนี่ยค่ะ หวาน หวาน หวานหวานส้มๆ ค่ะ โอ้ย มาเด้อบัดนี้ค่ะ พี่น้อง ไปลิงปิงค่ะบัดนี้ สุดๆ ส้มๆ
คำเดียวเลย กัดเป็นหน่วยเด้อ
ปาดพี่น้อง
กัดเป็นหน่วยเด้อ
สดๆ ค่ะ กัดเป็นหน่วยติ
สดๆ อย่าเด็ดออกจากไอ้นี่
กัดขา <laughs> กัดขาเลยค่ะพี่น้อง บ่มัก เอาต้องปาดนี่ก่อน ต้อง
กัดต่อ กัดก็ได้ดิล่ะ
บ่ ปาดนี่จักบาดกัน ค่ะ ผู้ใดมักเกลือแบบนี้ หวานอยู่จ้ะ หวานหวานส้มๆ ค่ะ
น้ำลายแตก
บักม่วงค่ะ ม่วงสุกนำค่ะ
เคยกินแก้เผ็ดบ่
ผู้สาวกินคำน้อยอีหลีเนาะ
จะเสริมมาบ่
จะเสริมว่าผู้สาวกินคำน้อย
ผู้ใดได้ลูกได้ผัวแล้วกินคำใหญ่เด้อ
แม่น
กินคำใหญ่ก็บ่ได้ดอก
นี่แกะก็ได้ ป๊าดเนี่ย เนื้อล้วนๆค่ะ
ขี้แตกดิ ส้มเลียมือ ส้มเลียมือ
<laughs> แซ่บคักค่ะ
ส้มเลียเอาเยอะหลอด
เอา ตะลิงปิงมันนะพี่น้อง
นั่นกินผสมด้วยตะลิงปิง
นี่
ผสม
เอาพี่น้อง ปาดอยู่ติ
ปาดแล้วข่อย
<laughs> นี่ค่ะ หน่วยหนึ่งเลยพี่น้อง เฮ้ย แซ่บๆกับเกลือค่ะ
ได้แล้วว่ะ
<laughs> แซ่บ
คุย
ทั้งดาดฟ้าห้อง
เอ้า แต่ว่า จิ้มกับอันนี้แล้วก็บ่ส้มปานใดเดะล่ะ ว่านึกว่ามันจะส้ม
ใส่เบิ่งซิมแจ่วนี่ แจ่วนี่พี่น้อง แจ่ว
เอาอันนี้จิ้มมันนี่ลองเบิ่ง บ่ส้ม
ติ
เอาไปเอามาแซ่บกว่าบักอันนั้น มะยงชิดซ้ำ
ตะลิงปิง หลานมักเกลือแบบน้ำค่ะ ลุงมักเกลือแบบแห้งค่ะ
อันนี้น้ำปลาหวานเนาะ
นี่น้ำปลา ใส่ปลาแดกพร้อมติ ป๊าด ค่ะพี่น้อง หน่วยคือส้มแต่กดว่า
อะไร
ส้มกว่าหมู่อะ
ใหญ่ๆใช่ปะ
ตะลิงปิงนะ ปาดไว้ละพี่น้อง หลานปาดไว้ให้กินละ
ปาด
คู่หนึ่งมาเสือนี่
คุยหลายๆเร็ว ข่อยสิกินหมดก่อน เอาเลย เอาเลย
ผัก
จ้า
นี่เลยค่ะ เดี๋ยวส่วนเกลือหลายๆเนาะ ค่ะ เกลือ คักคักคัก ผู้ลางคนว่าบ่มักสลิงปิงซั่น
กินแล้วมันแซ่บ หยุดไม่ได้ กินแล้วหยุดไม่ได้
มีดมาปาด
กินแล้วมันหยุดไม่ได้
แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บค่ะ อันนี้ลองบักม่วงกันค่ะ ไปไหน เผ็ดหรือเปรี้ยว
ตับหมาดหมดละ กลับมาไหม กินของหวานบัดนะ
คิ้วกินขาอยู่ยากเลย
บ่แม่นของหวาน ของส้มคือกัน
ส้มกว่านี้อีก
ส้มกว่าบักตะลิงปิง
เห็นสีสันสิ บ่แม่นหวานเด้อค่ะ ส้ม สีสันแบบนี้ ต้องกินจุเกลือ
บักม่วงอัน เอ้ย บักม่วงอ่อนน่ะ มันเหี่ยวบ่ มันผสมเนี่ย ค่ะ บรรยากาศเฮาค่ะ ลมเย็นดี
เซาเลยตีนะ คือไปยืนเฮินอยู่ได้บัดน่ะ
เซาตัว ส้มจนตับหมาด พอแล้วพี่น้อง เจ็ดฟันละ
มารับลมติ
รับลมเย็นๆกัน
คลิปนี้ลาพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องอีสานหาแนวกินนะเด้อจ้า
พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ